ดำรงความ รักไว้อย่าไล่ ลากปัญหาเจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า และพี่ขอฝากให้เจ้าต่าง บัญญับไก่ แม่อะไร นาง ส่งเกิน สา อาตาดีเสียงมาเสียงมา 14 กุมภาพันธ์มาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่ จากใจดวงนี้ ที่เธอไม่มีวัน กุหลาบแดงที่มอบแด่คุณเพื่อเป็นเอวแม่ยามสุขเหงา ฝากไปกระซิบหัวลมเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้ามันทุกวันไป เสียงเอิ้นมาเสียงมาเสียงมา สวัสดีครับ ไปแล้วสิ่งนี้ก็คือกับไปเมาไม่เสียงกินน้ำแรงเอาไปกันไปเอาน้ำตากับคือลาน้ำจำได้เด้อละลืมแล้วนอนสาธุไม่พอวันนั้นเนี่ยมาหัวใจที่บอกให้นั่งกุหลาบที่เป็นวันรักว่าทางเด้คุณเจียบอกพี่สบายคุณเจียบอกพี่สบายจะเป็นตาที่ฉันก็ยอมพอเมื่อใดจะนอเมื่อใดเดี๋ยววันละยอมอยากบอก กระต่ายตั้งปรารถนา กระต่ายตั้งปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้น ดิน ไม่เสียต่อไปแม่มันจะไม่ให้สุดความหวัง กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ย หัวเจ้า ใจ วันนี้ขอสั่งเจ้าจงคืนมา เร็วมาเร็วมา ที่มันเงินมันต่อก็เป็นจะไปเกินเอาอย่ารอไอ้คิดว่าคนส่งเงินไอ้คิดว่าคนส่งแน่เงินจบหัวใจส่งคืนเด้อน้อง ให้ส่งคืน แน่นอง แม่ที่ดีแม่ที่ดีคือแม่ แม่ห้างแม่ห้างแม่ห้าง คุยกันตรงมาเจอในห้องจำกันเต็มปากหล่อนนั้นอายุเอาไปเราจะสาวสองอันเราดังเสน่ห์ดังมีเสน่ห์เป็นของตัวของเธอไม่เคยเข้าไปในน้องในกัน กัน ใจมองกันก็รู้ว่ากันใจของกันแต่กันมาไปนานมาบอกมาเอาเองแม่ห้องเสน่ห์ที่ก่อนสาวนั้นเองของแม่ห้องจำเจ้าจำสาวเดือนมา โอ้ไอ้จะทองก็จะละสักแม่ห่างคนทำกับแม่ได้เคยเห็น กันเอามาต้องมาแบบนี้มันอะไรเป็นแอบเป็นพอลำดองบ่ป่าก็เป็นปัญหากันไอ้ห่างไปไปก็มองบังเดียวเด็กไอ้บังเจอแม่ห่างคนทำ ปีปักก็คือตุ่มจังตุ่มก็ดูบ่เลยน้องให้ยังเป็นแม่ห่างแต่บ่ได้ห่างคุณจะทองตกทางคนมาพอแต่ที่น้องก็ไม่ได้ชมที่เที่ยวนิยมที่แสนนิยมในยังเรียบร้อยมาเป็นผู้สั่งสมแม่ก็เป็นสุขกับผมแล้วไม่ดื่มแม่น้ำจะเดือดขาถึงขนาดที่บัตรไปเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบ่มีปัญหายัง กับแม่โตมาเวแม่นางที่ดาวนี่ที่มือสมประการนั่นที่คือสิ่งที่เวทเฮ้จะเป็นออกเว้ย อ๋อ จะ นี่มาให้คนละเอามาสามันก็ลองจะสั่งมันก็หักจังก็น้อยดอกเดียวที่ กับแม่ทางนี่แหละ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อยากเอียอยากเอียอยากเอียไว้ อยากเอียอยากอยากออกอยากยอมเป็นผู้สั่งสมแม่ห้ามเป็นเศร้ากระทบเป็นหนึ่งในล้านแสดงเมื่อได้เลยปัญหาบ่มีมีปัญหาจังเลย กับมือตัวสั่งแม่ห้างนางที่ดาวมีที่มือสมประการนั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการพอเจ้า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  เจ้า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  พวกนี้พูดเดา เอาแม่ เอาบ่มีให้หมู่เจ้าเดา ให้ที่เดากัน
เดี๋ยวไปนี่ว่าเห็นจักคนแม่
บ่เดาก็บ่เป็นหยังบ่อย
เป็นอย่างคะ
เคยตึกจอเดินกันแง่ไม้กับแล้วก็ตามสามันบอกมันกระซักมันบอกจังก็พอได้ดอกที่อยากพี่พี่กลับไปหา มาหาสนิท ขอบคุณครับ เสียงเสียงเสียง ผู้ใดห้องขอให้ถึงเลขเด้อมืออื่นเด้อ
เออซุ่มห้องนี่เอารางวัลที่สอง
ผู้ใดได้รางวัลที่หนึ่ง
เอาผู้อยู่ทั้งห่านไปแล้วนะ
โอ้ยร้องเพลงก็บ่เป็นอันร้อง
เป็นอย่างไรคะ
ยากน้ำเอาเงิน
โอ้
ก็อยากได้ปานใดก็เอามาให้
แม่ ขันว่าอยากได้กับปันมาจังทิศทั้งปีได้จัง20,000เนี่ยเด้อ
บ่อย ไปตัวสังเกตว่าล่ะ
สังเกตอย่างอีกนะเนี่ย
มันคือบ่ทันสุก
ก็สิว่าสูงวันตี
ไปยัง
เอาเหมือนอื่นนะเขาวาง
เอาเป็นยัง
เอาไปโบ้มมันเนี่ยเนาะ
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพี่น้องนานาเวทีพี่น้องแฟนคลับ FC จากทุกๆบ้านโดยเฉพาะพี่น้องชาวโกสุมพิสัยพี่น้องมหาสารคามสถานที่นะครับโอ้ยเหตุจังใดบ่อยเดี๋ยวช่วงล่ำจังเอามาให้อีกเด้อมันสิเด้อพี่น้องสิบ่ได้มวน
อันแม่ มีรางวัลขางเคียงบ่ค่ะ
อันรางวัลโอ้ยอย่ามึงอย่าไปบ้าแม่เพิ่นบอกให้เด้
วางไหนสินะ
เอื้อยครับ
โอ้ยอย่ามาใหญ่ข้ามเถอะ
เป็นหยัง
แต่เมียกูกับพ่อเฒ่าปะนี่
ไอ้รุ่นนี้เนาะ
เป็นอย่างไรคะ
ย่ายนี่บายเปี้ยผู้แล้วกูว่า ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเอาบ่มีอย่างหลายเบอร์นี้ขอบคุณน้ำใจพี่น้องแฟนๆจากทุกท่านนะครับพี่น้องจากหลายสถานที่อยู่น้ำกันจนหอดสอดแจงกับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโจ้ร้อยกว่าคิวงานนะครับที่ลูกหลานนะครับออกตระเวนเดินสายรับใส่พีรับใส่น้องเอามวนแน่พอมวนแน่
พี่ท็อป
ครับผม
ประชาสัมพันธ์จากทางด้านเจ้าภาพจากรอยแน่
ครับผม
เจ้าของทะเบียนรถ467ขอนแก่นนะครับเชิญท่านไปขยับรถตอนนี้เพราะว่ารถท่านมีปัญหาด่วนเลยนะฮะ
มีปัญหาแบบไหนครับบอส
ให้มีปัญหาให้ไปยกรถ
เอา
แสดงว่าลงห่านก่อนจะสิได้ไปง่ายเด้อ
ครับบอยบอย
รถหมอลำค่ะ
บอย
จ้า
เสียงว่างหันคุณบ่บอย เสียงว่างหันคุณบ่มาแล้วดิเสียงเริ่มมาแล้วดิ
บอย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 
ก็อยากจะยินไปไหนแค่เสียงนี่
บอยบอย
เฮ้ยไม่เสียงผู้ใดเอิญ
พี่นาสิไปยุบห้องใดของเขาคือว่า ไอ้ร้อยวง